มาก่อเหตุ รุนแรง
โอ้โหพระองค์
ประภัสสร
กลับไหม
ระวังตัวให้ดีเนาะ
ปัก ก็เพื่อนกันนะ โอ้โธ่
ท่านไม่น่าทำแบบนี้เลยสุรสิงห์
เพื่อนกันแท้ๆเนี่ยไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลย
ประภัสสรเท่านั้น คือสิ่งที่เราต้องการ ทุกอย่างจะสงบสุขด้วยดี
ถ้าแม้ว่าเจ้า เปลี่ยนใจถอยทัพกลับไป ข้ายังคิดว่าเจ้าคือสหายรักของข้า
แต่พอได้ฟัง วาทะ ของเจ้าอะ โนไทย ทำปากว่าปาใส ปากกับใจ เสแสร้ง
โอ้โห
ใครเราที่โคตร ในข้อ ให้ใคร ที่งอในกระดูก ท่านแอบเอารัก มาปลูก โดยที่ไม่ถูกตำแหน่ง อันแม่หญิง ประภัสสร เรารักมาก่อนครั้งเก่า
โอ้แล้วเขารักเราหรือเปล่าล่ะ
นี่เหตุไฉน ใหญ่เล่า ท่านจึงได้เข้า มาแข่ง เธอเหมือนที่ดิน มีราคา ที่เราเห็นมา แต่แรก ทั้งรอยผืนดิน ยังไม่แยก เป็นรอยแตก แรง พี่ขอเอารัก มาปลูก จะขายถูก หรือแพง
แหมพูดอย่างก็ทรงมีพระโฉนด
เจ้าพี่สุรสิงห์ จงตรัสอะไรออกมา
เหมือนมีโฉนดเลยนะโอ้โห
เจ้าพี่ไม่น่าทำเช่นนี้เลย
ของเขามีโฉนดเธอมีโฉนดหรือไง
ฉันน่าขยะแขยง
พี่มาพี่ต้องการเจ้าเท่านั้นประภัสสร
แต่หม่อมฉันไม่ปรารถนา
ทรงพระหน้าด้านมากอ่ะโฉนดก็ไม่มีก็ตายผมเนี่ยก็ตายผมเนี่ยครับ
หุบปาก
เสียเวลาเปล่า
หน้าด้านมันตามมา
เจ้ากลับไปเถิด ยังไงข้าก็ไม่ยอมให้เมียรักของข้าไปกับเจ้าอย่างแน่นอน
เรามีความตั้งใจมาแล้วอโนไทย
นางคือดวงใจของข้า
พระเจ้าพี่สุรสิงห์ จงตัด ใจทิ้งเถิดนะ มาตามยื้อ ทุกระยะ มันน่าขยะ ขยง
เป็นไงเป็นไงเจ็บไหม
อันความรัก เหมือนดังไฟ ขอท่าน อย่าได้รื้อฟื้น ผู้หญิงดี มีดาดเดิน ทำไม ไม่ยื่น มือแย่ง
ไม่มีใครเขาเอา
เราไม่ใช่ข้าวใช่ของ ที่จะมากอง ซื้อขาย นี่ท่าน เป็นโรคอะไร จึงไม่เข้าใจ แจ่มแจ้ง คงจะเป็นโรค ซาดิส หรือไม่ก็ผิด สำแดง ไม่ว่าเจ้าพี่จะหาเหตุผลอะไร
สะใจ
ก็ขอให้รู้ไว้ด้วย ว่าหม่อมฉัน ไม่มีแม้แต่เสี้ยวหัวใจที่จะปรารถนาในรักของเจ้าพี่ กลับไปเถอะเพคะ
กลับเถอะ
น่าอิจฉาเหลือเกินอโนไทย ยังไงประภัสสรก็รักเจ้า แต่มันก็น่าผิดหวัง มาครั้งนี้ต้องได้เจ้ากลับเมืองข้า
สุรสิงห์ จงนึกถึงความหลังเถิด เมื่อครั้งเราเคยอยู่ร่วมสำนักเดียวกัน เราทั้งสองคนรักกันเพียงใด ผู้หญิงเพียงคนเดียวเท่านั้น และนางก็บอกว่าเขารักข้าเพียงคนเดียว ถ้าเจ้าได้นางไป นางไม่ได้รักเจ้าเจ้าจะมีความสุขเหรอ
สุขที่ได้เท่านั้น จะรักหรือไม่รักก็ไม่รู้ แต่อย่างน้อยๆข้าสุรสิงห์ ก็ชนะชายที่ชื่อว่าอโนไทยได้
โอ้โหทรงพระหน้าด้านเหลือเกิน
ถ้าแม้ว่าข้า ยังมีลมหายใจอยู่ เจ้าคงไม่มีโอกาสได้ประภัสสรไปหรอก
ได้อโนไทย ลองกันดู
เจ้าพี่อโนไทย
อย่าทะเลาะกันเลยเพราะสหายกันนะพี่ค่ะ เคยอยู่สำนักเดียวกัน อย่าทะเลาะกันเลยอย่าฆ่ากันเลยเดี๋ยวตาย
เอ้ยพระองค์ บัดซบเฮ้ยอโนไทย <laughs> ข้าบอกแล้ว สิ่งที่ข้าต้องการมันต้องได้ ถ้าเจ้ามีชีวิตอยู่ ประภัสสร ก็ยังต้องมีใจที่รักเจ้า อโหสิให้ข้าเถิดอโนไทย
หยุดเดี๋ยวนี้นะเพคะ สุรสิงห์ผู้ยิ่งใหญ่ ท่านจงหันหน้ากลับมามองข้าพเจ้าประภัสสรหญิงที่ท่านปรารถนา ก่อนที่ท่านจะลงสู่นรก
เก่งมาก ประภัสสร ยอมแล้ว เอาสิ จะเอาชีวิตเราก็เชิญ
ได้ท่านท้าเราเราก็จัดให้
ฮะ
ตราบใดที่มีข้า
ประภัสสร ประภัสสร
นี่ทำไมโดน
ข้าขอโทษ ข้าไม่ได้ตั้งใจ ประภัสสร
ท่านไม่ต้องกล่าวอะไรทั้งสิ้น ยกกองทัพมา กล่าวว่ารัก แต่เมื่อไม่ได้อย่างใจปรารถนา ท่านตบหน้าเรา ชายอย่างท่าน เราไม่สามารถที่จะฝากหัวใจรักไว้ได้
ข้าไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอารมณ์ที่โมโห ข้าขอโทษเจ้า ข้ายกทัพมาต้องการเจ้าเพียงเท่านั้น ไปกับข้า ประภัสสร ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบกันตรงนี้ ไปกับข้าเถิด
หัวใจของข้า มีไว้เพื่อชายชื่ออโนไทยเพียงผู้เดียวเท่านั้น ต่อให้ท่านฆ่าเราให้ตาย เราก็จะไม่ไปกับท่านเป็นอันขาด
เราน่ะฆ่าเจ้าไม่ได้หรอก แต่เราจะฆ่าอโนไทยได้ ไปกับข้าหรือไม่
อย่านะ
ไปหรือไม่
ไม่
รักมันมากใช่ไหม รักมันมากใช่ไหม
อย่าอย่าอย่าอโนไทย เจ้าพี่อโนไทย เจ้าพี่อโนไทยตื่นใช่ไหมคะ สุรสิงห์ ได้โปรดเถอะนะ ท่านอย่าทำอะไรอโนไทยเลย
ข้าสัญญา ข้าจะไม่ทำร้ายอโนไทย ถ้าเจ้ายินยอมไปกับข้าโดยดี อย่าได้ช้าเลย ประภัสสร ไปเป็นคู่ชีวิตของข้า แล้วก็เขียนจดหมายทิ้งเอาไว้ว่า เจ้ายินยอมพร้อมใจ ที่จะไปอยู่กับข้า เพราะว่า ไอ้อโนไทย มันอ่อนแอเกินไป เขียนจดหมายทิ้งไว้ซะ ไอ้เรียกมา
พระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่ตื่นสิไหมคะ
กระดาษ
เราคุยกับน้องก่อน
ทุกอย่างกำลังดีแล้วประภัสสร ทำซะ
เจ้าพี่อโนไทย ยามนี้น้องสิ้นแล้วด้วยทางเลือก หากยามใดที่พระองค์พลิกฟื้นตื่นแล้ว ขอทรงได้โปรด ได้โปรดรับรู้หัวใจแห่งความปรารถนาดีของน้อง ชาตินี้น้องคงไม่มีโอกาสที่จะได้ปฏิบัติพระองค์อีกแล้ว หม่อมฉันประภัสสร ลาก่อนเพคะ ได้ฟัง วาจา สุรสิงห์ ฟังแล้วก็ยิ่ง โศกสัน จะเขียนจดหมายใจ สั่น ให้วิววัน วาบวาม จะยอมเสียง ศักดิ์ศรี เป็นหญิงมี หัวสอง ทำเพื่อผัว แม่มัวมอง ใจเหมือนดังต้องคมน้ำ แม่นาง กษัตริย์ใจสิง ต้องกลายเป็นหญิง ใจสา
เจ้าเลือกทางถูกและประภัสสร
ท่านไม่น่าทำแบบนี้กับเราเลยสุรสิงห์
เจ้ากำลังจะไปถู ทางสวรรค์แล้ว ขอบใจมากที่เลือกข้า อย่าหา ว่าพี่ดุดัน มาพูดกัน ดีๆพี่รักน้อง มาหลายปี อย่าหาว่าพี่ รามบาม เพราะเจ้าคือรัก ครั้งแรก พี่จึงต้องแบกความรัก จะแบกนานๆมันก็หนัก สุดที่จะหัก ใจห้าม
มาฟังคำบอกลาของเราก่อน
วันนี้ถ้าได้ กับน้อง จะไปฉลอง ในเมือง ไปสวมแหวนเพชร เม็ดเคือง ใส่ทองให้เหลือง อาราม ทุกคนต้องนั่ง งงงวย เมื่อเห็น ผัวสวย เมียงาม
เจ้าประพัดสอนคนงามวันนี้จะทำเพื่อผัว ไม่เคยชั่ว ก็ต้องชั่ว คงถูกผัว มองข้าม ขอลาแล้วนะ พระเจ้าพี่ ก่อนเคยเป็นที่ พันผูก ขยับกาย ย้ายลุก แต่เหมือน ดังถูกโซ่ลาม เปรียบฉัน เหมือนเพชรมณี เคยมีสี มีแสง จะซื้อหา ราคาแพง เพราะมีแสงแวววาม แต่นี่เพชร เม็ดนี้ กำลังจะมี รอยร้าว ประมนทิน สิ้นสกาว มีแต่ข้าว กินกาม ขอยอมให้โลกเขาด่า ว่าเป็นมรา วันทอง คงไม่มีใครยกย่อง มีแต่คนมอง เหยียดหยาม มนุษย์จ๋า มนุษย์ ได้โปรด จงหยุด ประนาม ทูลกระหม่อมของน้อง น้องลาก่อน
เชิญเถิดประภัสสร ไหน <laughs> ดี เจ้าทำถูกแล้วณแผ่นดินของข้า ประชาราษฎร ยังรอต้อนรับเจ้า เชิญ
พี่ พี่ พี่
โอ้ย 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 พระพัสสร พระพัสสร พระพัสสรอยู่เจ้าอยู่ที่ไหน พระพัสสร จดหมายอะไร
เจ้าพี่อโนไทย ข้าทนอยู่กับท่านมานานแล้ว ท่านไม่ใช่ลูกผู้ชาย ท่านพกเอาแต่ความอ่อนแอ แม้ชีวิตทหาร ท่านยังปกครองไว้ไม่ได้ แล้วชีวิตข้า ท่านจะรักษาได้อย่างไร ข้าเบื่อ ข้าชังคนอ่อนแออย่างท่าน จึงขอไปอยู่กับสุรสิงห์ ผู้ที่มีความกล้าหาญ ถ้าชาติหน้ามีจริง ขออย่าให้เราได้เจอกันอีกเลย ลาก่อน คนอ่อนแอ ประภัสสร
โอ้ ประภัสสร นี่อย่าทิ้งข้าไปจริงๆเหรอประภัสสรอย่าทิ้งข้าไปประภัสสร
ไม่ต้องจับผมฉันก็ได้
ประภัสสรอโนไทยนะมันอ่อนแอ มันดูแลเจ้าไม่ได้หรอกไปกับพี่
ประภัสสร ประภัสสร น้ำเอ่ยน้ำใจหญิง เหมือนน้ำกลิ้ง บนใบบัว ปีศาจหน้าหวาดกลัวยังไม่เท่า คำเจ้าลวง ลืมเก่า เอาของใหม่ น้องทอดกายไม่แหนห่วง พี่แทบจะแสบสวงน้ำตารวงใจสั่นรัว ทะเลไม่อิ่มน้ำหญิงใจดำไม่อิ่มพวง เหมือนบึง ไม่อิ่มบัวเหมือนยิงชั่วไม่อิ่มชาย เหมือนฟ้า ไม่อิ่มดาวเหมือนขุนเขา ไม่อิ่มไม้ เหมือนเชื้อไม่อิ่มไฟ ได้แก่เจ้า เข้า ตำรา น้ำลึก พอยังได้แต่น้ำใจ ลึกยิ่งกว่า เหวลึก ลึกขนา พอกำหนด ได้กฎเกณฑ์ ใจหญิง นั้นลึกซึ้ง มองไม่ถึง จึง ไม่เห็น เชื่อคำจึงลำเค็นเป็นต้องช้ำระกำใจ ยาขม ว่าขมเด็ด บระเพชร ยังกินได้ ขมคนขมจนตายแก้ไม่หายน้ำใจคน ผูกวัวและผูกควายเชือกเส้นใหญ่ ผูกได้พ้น ผูกใจ ไม่ให้สนยากเหลือล้นคนหลายใจ เขาหิน มีหินเกาะ ถูกน้ำเซาะ กระเทาะได้ เมียพี่ หนีตามชายไม่อะไร ห่วงพี่เลยน้ำตาลอาหารหมด ใครจะอด เล่าคุณเอ๋ยคู่ชื่นคนอื่นเชยสิ้นหวังเกยเลยจากกัน